สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะมาสรุปล่างนะประจำช่องแอดทอนนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นชุดสรุปล่างนะครับสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบก็ เตรียมแคปสูตรไว้นะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะ ชุดสรุป ล่าง นะพร้อมตัวจอดเด่นให้ตัวเดียวนะครับ ชุดสรุปล่างนะผมทำตามสูตรนะสมาชิกนะทำตามสูตรจะได้จับคู่จับอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวมานะครับ <coughs> เดี๋ยวมาเขียนลงให้สมาชิกได้ดูเลยได้รับชมกันเลยนะครับ แล้วก็มาเจาะฟันธงเด่นล่างตัวเดียวในคลิปนี้แถมให้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้จริงด้วยนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปล่างกันนะครับยังไงผมก็ ฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อนะครับ ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดก็ กราบขอโทษขออภัยนะครับ มาดูฮะ ฟันธงเด่นล่างตัวเดียวกันก่อน นะครับเน้นๆให้นะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้อีกสักสองวันนะครับ สิบเอ็ด เอ่อสิบสอง สิบสามอีกสักสองวันนะฮะเดี๋ยวผมมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างผมก็จะเอาในชุดสรุปสองตัวล่างนี่แหละไปนำไปสี่ชุดนะครับ ไป ไปเด่นแค่สี่ชุดนะครับวันนี้มาสรุปล่าง นะครับแบบชุดเต็มแปดชุดให้สมาชิกได้รับชมกันแต่แปดชุดผมจะเน้นให้แค่ สามชุดนะครับเน้นให้แค่สามชุดแต่ผมจัดลอตเตอรี่มาแล้วแหละนะ อ่ะก็มาดูเด่นล่างตัวเดียวกันก่อนงวดแรกสุดได้เลขแปดพอออกแปดห้านะครับ เด่นล่างตัวเดียวแปดมาที่หลัก สิบล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ต่องวดที่สองฮะ งวดที่สองสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอออกแปดเก้า เก้านะครับ มาที่หลัก หน่วยล่างนะครับ มาได้ทุกหลัก โทษทีฮะเอามาต่อกันงวดที่สามครับ งวดที่สามสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะได้เลขหกฮะผลออกหกหนึ่งนะครับ หก ก็มาที่นะครับ หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่สาม ถูกเป็นงวดที่สาม งวดต่อมานะครับสูตร ได้เลขเก้าตัวเดียวครับผลออกศูนย์เก้านะครับ เก้าครับ เก้ามาที่ หลักหน่วยล่างครับ ถูก เป็นงวดที่ สี่นะย้อนได้ดูหกงวดครับ สมาชิกดูดีๆนะครับ มาที่หลักสิบอ่ะเดี๋ยวคำนวณ งวดต่อมาก่อนงวดต่อเอองวดที่ห้านะสูตรได้เลขสี่มันออกสี่สาม ครับสี่ฮะ มาที่หลักสิบอ่ะดูดีๆนะสมาชิกนะมาเป็นขั้นบันไดเลยทีเดียว นะครับสลับกันมานะครับ เนี่ยสลับกันมา งวดแรกแปดมาที่หลักสิบงวดต่อมามาที่หลักหน่วยงวดต่อมาสิบงวดต่อมาหน่วยงวดต่อมาสิบงวดที่ผ่านมานี่ มาที่หลักหน่วยนะครับนี่ขั้นบันไดเลยได้เลขเก้างวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้มันจะไปชนกับหลายๆสูตรนะครับมันจะไปชนกับหลายๆสูตรนะครับแต่ผมนำสูตรนี้มาให้สมาชิกได้รับชมกันนะ ชนหลายสูตรนะครับ อ่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเก้าพออกเจ็ดเก้าก็มาที่หลักหน่วยนะครับเลขเก้าเนี่ยนะครับมาที่หลักหน่วย ครับ งวดเนี้ยนะมันโช มันได้เลข ตัวนี้แล้วก็ผมก็ชอบด้วยนะครับส่วนจะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันนะ ไปดูกันได้เลขตัวไหน อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับนี่วิธีทำนะฮะแคปสูตรไว้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ฮะไอ้ที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำวิธีคำนวณนะ เลขเด็ดวิ่งล่างตัวเดียวนะฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้ง นะบวกสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหน่วย ล่างอีกสองครั้งนะแล้วก็บวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองคงที่นะครับอ่าบวกกันดูฮะห้าบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขสอง นะครับ สองบวกเก้า นะครับสองบวกเก้า นะลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งฮะเอางวดนี้ฮะเลขหนึ่งตัวเดียวฮะล่างจะมาไหม นะฮะตามสูตรเลยแล้วก็ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยเลขหนึ่งเนี่ยนะ ใครติดดับก็มองผ่านได้นะครับใครไม่ดับ ชอบเหมือนผมก็ไปฮะ ไปด้วยกันนะฮะถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะฮะมีสูตรกำกับด้วย งวดนี้เลขหนึ่งนะครับจะมาหรือไม่มาเลขหนึ่ง พิจารณากันดีๆนะครับหนึ่งนะครับงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ทับสามทับหกเจ็ดรอลุ้นกันนะฮะงวดนี้หนึ่งมานี้ผมวางไว้ที่หลักสิบเลยนะ ถ้าหนึ่งมานี้วางไว้ที่หลักสิบ นะครับอ่ะเขียนไว้ก่อนเลยหนึ่งนี่ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ไปหาค่าเอาข้างหลัง ครับ นี่ฮะ ผมวางหนึ่งไว้ที่หลัก สิบล่างนะเนี่ยตามนี้มาเลยนะครับ ใครชอบเลขหนึ่งวางไว้ที่หลักสิบล่างเหมือนผมนะฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับ อันนี้พูดถึงถ้าเลขหนึ่งมันมานะครับผมเขียนไว้ล่วงหน้านะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ไปสรุปฮะสมาชิกนะไปสรุปนี่ฮะสรุปกันเลยนะครับจับคู่นะครับ <coughs> ตัวเด่นฮะ ตัวเด่นงวดนี้ นะ ได้เลขหนึ่งนะครับ กับเลขสามนะครับ ที่ชนกันเยอะนะครับอันนี้ชนกันเยอะนะครับ เลขหนึ่งกับเลขสาม ครับ จับคู่ฮะ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับ สามสองครับ สามสี่ นะครับ สามหก นะครับแล้วก็สามแปด อ่า อันนี้ก็คือชุดเต็มนะสมาชิกนะก็คือชุดเต็มนั่นเองนะครับใครชอบชุดเต็ม หนึ่ง กับสามนะครับ เดี๋ยวผมมาเน้นให้ในเนี้ยผมจะเน้นให้ก่อนไปเลยนะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ ครับ สิบหก นะครับ ทับสามครับ ทับหกเจ็ด นะครับ ช่องนะครับ แอดทอน นะครับ นักคำนวณนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณ อันนี้ก็คือตัวเด่นนะสมาชิกเดือนตัวเด่นนะครับหนึ่ง ตัวเด่นกับสาม นะ ผมเน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับเน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัวเด่นผมนะครับผมจะเน้นให้แค่ นะครับ จากแปดชุดเนี้ยอ่ะหนึ่งสี่ฮะ หนึ่งหกฮะ นะครับหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับสามหกฮะ แล้วก็สามแปดอ่าผมเน้นให้สี่ชุดนี้จากหกชุดนะครับไม่เยอะนะครับจาก นะครับเน้นตรงด้วยนะฮะสมาชิกนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วก็สามหกสามแปดนะครับเพ่งเฮงปังปัง ทุกทุกท่านนะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ